สวัสดีค่ะคนสวย คนสวยทำอะไรอยู่คะ
เล่นของเล่นมาลีจะไม่ เก็บของเล่น
จะไม่เก็บของเล่น ดูห้องสิคะ รกมากเลยนะ
ไม่เอามาลีจะเล่น
ป๊าป๊าสั่งว่ายังไง ป๊าป๊าบอกว่าให้เก็บห้องไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มาลีจะ ไม่ ห้องเก็บ
เก็บห้องค่ะ
ไม่
โหแล้วห้องรกสกปรกอย่างเงี้ย แล้วหม่าม้าจะมีที่นั่งเล่นกับไมลี่ไหมอ่ะ
มีที่นั่งนั่งกับพื้น
โอ้ยหม่าม้านั่งกับพื้น เอานั่งเล่นด้วยกันบนพรมสิ
มาลีนั่งตรงนี้กับมาม่านั่งตรงนี้
โอ้ยหม่าม้านั่งบนพื้น โหดีมากเลย ฮะ แล้วหม่าม้าปวดหลังนะหม่าม้าแก่แล้วนะนั่งที่แข็งๆไม่ได้นะ
โอเคนั่งอย่างนั้น นั่งอย่างนั้น
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่านอนลูกไม่ใช่นั่ง
ดูอีกนั่งอย่างนั้น
<laughs> ใช่อย่างนั้น <laughs> ลุกมาเลยลุกลุกลุก เราเก็บของด้วยกันไหมอ่ะ ช่วยกันเก็บของไหม
ไม่เอามาม่าก็ไม่ช่วยก็ป๊าป๊าไม่ช่วย
ก็ป๊าป๊าบอกว่าอันนี้ห้องไมลี่ไงให้ไมลี่เก็บเองไง
มาลี่จะไม่เก็บเองมาม่าต้องเก็บด้วยช่วย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราช่วยกันไงดีไหมอ่ะ
มาม่า ดูสิอันนี้ข้าวสวยไหม
โอ้โหไมลี่ระบายสีรถเหรอ
ใช่ข้าวสวยไหม
โอ้สวยเลยโอ้โห รถหลายสีเลย โอ้มีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ จะขับไปไหนดีอ่ะ
ขับไปไทยเล่นใช่ไหมคะ
อ๋อจะขับไปไทยแลนด์เลยเหรอ
ทำไม
แล้วมันจะถึงไหมเนี่ย
ถึง
อืม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกยังไม่ถึงอีก
ยังไม่ถึงอีก แล้วดูที่ห้องเนี่ยโอ้ยังกับระเบิดลงอะไรเนี่ย แล้ววันนี้ วันพ่อไม่ใช่เหรอไมลี่ทำอะไรให้ป๊าป๊าเป็นของขวัญนะ
ลลิซาให้
อ๋อไมลี่โชว์ให้
มา
ไหนดูสิอันนี้เหรอไมลี่วาดให้ป๊าป๊าเป็นของขวัญ
ใช่อันนี้เป็นมารีอันนี้เป็นมาม่าอันนี้เป็นป๊าป๊าอันนี้เป็นมาม่า
โอ้
เป็นมาม่าอันนี้เป็นป้าซอนญ่า
โอ้เป็นป้าซอนญ่าโอ้ไมลี่ป๊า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 มีผมสี่เส้นนะคะทุกคน <laughs> ป๊ามีผมสี่เส้นแล้วหม่าม้ามีจุกด้วยอ่ะโอ้ สวยจังเลยแล้วเนี่ยเราไปเดินเล่นที่ไหนกันหรือว่าเราทำอะไรกันน่ะ
เขาไม่มีเท้าอ่ะ
อ๋อเขาไม่มีเท้าแล้วทำไมไม่วาดเท้าให้ด้วยล่ะคะ
ดาโรซีแอนไมลี่วัดโอให้โอมาอยู่ที่เท้าโอเป็นเท้า
เท้าวาดให้โอมายุตี้แล้ว แล้วไม่วาดให้ป๊าป๊าเหรอ
ไม่วาดให้
ทำไมอ่ะ
ก็ไมลี่วาดรูปอันนี้สวย
โอ้อันนี้ไม่ได้วาดรูปอันนี้สวย <laughs> สวยแล้ว ใช่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันวันนี้ไมลี่แต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ ไหนดูสิ โอ้โห สวยค่ะ ว้าว จะไปไหนกันคะวันนี้
ไปสัญญาค่ะ
อ๋อ
ไปสัญญาที่บ้านเรา
อ๋อ จะไปบ้านซอนย่า บ้านป้าซอนย่า อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบ้านป้าซอนย่ากันนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะทุกคนไปดูว่าไมลี่จะทำอะไรฮะกับป้าซอนย่าไมลี่จะทำอะไรกับป้าซอนย่า
โอ้ย เล่นกับปาสัญญาค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ จะเล่นกับป้าซอนย่าค่ะค่ะค่ะนี่เรากำลังจะไปบ้านป้าซอนย่าค่ะมาถึงแล้ว กำลังเดินขึ้น ไปนะคะ
Clean up the cooler in Sonja Haus.
ใช่ clean up the cooler ไหนว่าไปล้างตู้เย็นบ้านป้าซอนย่านะคะ วันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกันค่ะทุกคน เพราะว่า อากาศดี มันเป็นแบบว่าประเพณีนะคะ ของคนเยอรมันนะคะ ทุกคน พฤหัสตรงกับวันพ่อนะคะ ของคนเยอรมันนะคะ ทุกอย่างก็จะปิดอย่างนี้เลย มันเป็นวันหยุด เป็นวันหยุดแล้วก็จะหยุดต่อเนื่องนะคะจนถึงพรุ่งนี้ก็หยุดนะคะ เพราะถามแฟนก็บอกว่าทำไมมันถึงหยุดเขาบอกว่าวันนี้วันพ่อไง ก็คือผู้ชายทุกคนก็ <laughs> ฉลองกัน แล้วก็เมาก็เลยหยุดอีกวันหนึ่ง ไหนนี่ ตามไมลี่มาคนสวย ไมลี่คนสวย สวัสดีค่ะ สวยๆสิคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คนสวยดูสิ โอ้ยดูลิฟต์นะคะ ลิฟต์เมืองนอกนี่น่ากลัวมากเลยดู จริงทำไมไม่ปิดอ่ะ
Ist das Schleife? Nee, nicht Seil aufschlagen. Sonst geht die Tür ja gar nicht zu. Das ist um die Tür wieder auf.
ติ้งตอง
Katze.
Papa, wieso machst du nicht diese Tür auf?
Komm, Tom.
ไป Katze. โอ้ย โอ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเสียงเจ้าของบ้าน
Oh, was für ein schickes Kleid.
ชิค
Katze.
Hallo, oh, ich kenne mich wieder.
Ne.
Wow,
ฮัลโหล
Mann, bist du schick.
โอ้ย Hose Hose
Ja, wir haben in der Sonne gesessen, es war warm draußen. Ja.
Lange nicht gesehen, hä?
ฮัลโหล
Hallo.
Lange nicht gesehen.
Ja, lange nicht gehabt. Wow, bist du schick.
Ja?
เออ
Wow, hier, so siehst du aus. Mann, das ist aber ein schönes Kleid.
Nee, die Fresse ist
Weil
Papa, du ist da keine Strawberry.
da ist aber auch das Strawberry-Kuchen. Du kannst auch einen Strawberry-Kuchen kriegen.
นี่โอ้
Setz dich hin, Schatz.
Ja, ne? Ja, es war
ว้าว
handmade.
ให้เลย
<laughs> Ja.
อร่อยไหมไมลี่
Hm, schmeckt lecker. Aber ich habe noch welche draußen. Ich kann dir noch mehr schälen. Ich wusste nur nicht, ob du auch einen. Schatz, bring mal für die Lütje auch einen Teller. Bitte.
เอา
Guck mal, solange wie sie das isst, das ist so gesund, Erdbeeren.
กิน โอ้ลงแล้วนอนนานแล้วไม่ได้กิน เนาะ
Vor allem ohne Zucker.
Kau erstmal auf, Schatzi.
Ja, die brauchst du gar nicht Zucker, die sind voll lecker.
ไมลี่ชอบกินมาก
Du musst das genießen.
Die auch nicht, ne?
Hm? Nein, gar nichts habe ich
Maili,
ช้าๆไมลี่เดี๋ยวติดคอนะหมาม่าไม่แย่งนะ
Du musst das genießen.
Du hast die auch noch, du kannst die auch noch mit.
ช้า
Weggeschreddert.
Ja, lass es doch. Kannst du auch mitnehmen. Hier, guck mal.
Mama, was isst du denn alles?
Das, wenn die
Du musst dir das ja nicht erst antun.
Viele Schnee.
Zucker.
Zucker.
Schnee ist da dran.
Was soll ich denn sagen jetzt?
Mit den Erdbeeren.
นี่คือสวนป้าสัญญานะคะป้าสัญญาโอ้ปลูกไว้เยอะแยะเลยบ้านป้าสัญญานะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือดอกไม้มันบอก
Die sind
เหมือนคล้ายๆดอก
schöne Farbe auch haben.
ลำโพงบ้านเรานะคะ
Ich eigentlich in mein
แต่มันน่าจะต้นใหญ่นะ
Ja, das weiß ich, dass du das tust, mein Schatz.
แล้วก็มีอันนี้มิ้นท์เปปเปอร์มินต์นี่อย่างว่ะต้นนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ Gurke แตงกวาอันนี้มะเขือเทศ อันนี้ค่ะทุกคนพีคมากเลย มันคือต้นกระเทียม Knoblauch ต้นกระเทียม
Dass du deine Tomate mit nach Hause nimmst.
อันนี้แตงกวาแน่เลยแตงกวา
Lass dir mal hier rein, hab ich doch gesagt.
สลัด
Ist doch nicht schlimm. Ja, geht auch.
แล้วก็มะเขือเทศนะคะทุกคน
Oder bei mir.
เดี๋ยว Ja, noch ein Tasse.
Wie sieht's denn aus? Was male ich hier?
Eine Blume.
Ja, ich eine ganze bunte Blume.
Was mit dir?
ฮ่ามารีระบายสีอะไรคะ ไหนบอกที่อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือ Sonne ค่ะ
Sonne พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์แล้วมีอะไรอีก
มีปลาสัญญา
มีป้าสัญญาอ๋อ นี่ป้าสัญญาเหรอ อันนั้นคืออะไร
อันนี้คือเอา Ich muss alle putzen.
Ja, ich komme ja schon. Ich wollte dich erstmal zu Ende malen lassen. Und feste, feste. Jawohl, nochmal, feste.
ไมลี่ก็ไม่สบายนะคะ มีน้ำมูก วันก่อนก็มีไข้นะคะ อันนี้เหลือแต่ขี้มูกแล้ว <laughs> ยังไม่หายดีอันนี้อะไร เจ็บปาก ปาก
Du kannst hier
Da soll ich sitzen. Guck mal, ich habe neue Blumen eingepflanzt.
โอ้
Schön, aber du kannst hier
Okay, schön, aber ich kann da sitzen. Hast du recht. Hm? Du kannst deine Finger hier drin. Die Decke ist extra für draußen.
Ja, aber deswegen kann ich die Situation nicht wiederholen.
Die stopfe ich irgendwann wieder in die Waschmaschine. Hm, guck, was ist das? Eine Wolke.
อะไรคะ
Das ist eine Ede.
Eine Ede? Das ist eine Wolke.
Das ist eine Ede.
Eine Ede. Was ist denn eine Ede? Was machst du denn da?
เออสิไมลี่ต่อจิ๊กซอว์อยู่นะคะทุกคน ไหนไมลี่ลองเล่าให้ฟังที่ว่าที่โรงเรียนไมลี่ได้คะแนนเท่าไหร่
100.
100
100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 17 18 19.
<laughs> แล้วเมื่อไหร่จะครบ100อ่ะ ไมลี่ได้คะแนนอะไร ได้คะแนนประเมินจากคุณครูที่โรงเรียน100คะแนนเต็ม100คะแนนยาฮู
ใช่ดูสิ
เออแล้วปีหน้าไมลี่ก็จะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่วันนี้ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ไมลี่ตัวใหญ่แล้ว <laughs> ไมลี่ตัว
ดูสิ
โอ้ดูสิไมลี่ตัวใหญ่แล้วไมลี่ไม่ไปอนุบาลแล้ว ปีหน้าไมลี่จะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ
มาม่าดูสิสูงใหญ่
สูงสูงมากเลย
มาม่าสูงใหญ่
ใช่สูงสูงเท่านั้นแล้ว เท่าชั้นที่สองแล้ว มานี่มา มาใกล้ๆหมาม้านี่ ชาลาลาโหสูงเนี่ยเห็นไหมสูงไมลี่ตัวสูงแล้ว นี่จะเข้าโรงเรียนแล้วทำไมมันไวอย่างนี้ <laughs> ก็คือเข้าโรงเรียนปีหน้าแต่ว่าเนี่ยก็น่าจะหลังจากซัมเมอร์นะคะ คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าไมลี่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ย ไม่เหมือนกับที่เราเห็นนะคะไมลี่แบบว่าถ้ามีเพื่อนมารบกวนเวลานางเล่นอะไรเงี้ยนางก็จะบอกเลยว่าไปไกลๆอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นการ protect ตัวเองที่ดีที่คุณครูบอกว่าเออดีอะไรเงี้ย เพราะเขาต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบอะไรเงี้ย แล้วคุณครูก็บอกว่านางอ่ะมีสมาธิดีในการต่อแบบจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยระบายสีอะไรเงี้ย ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนางก็จะมุ่งแบบมีสมาธิโฟกัสกับอันนั้นอ่ะได้นานอะไรเงี้ย ซึ่งครูบอกว่าดีดีมาก แล้วก็ถ้ามีเพื่อนคนอื่นแบบว่าร้องไห้นางก็จะเข้าไปปลอบอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปบอกคุณครูให้นะคะ ซึ่งเป็นการsocial contact ที่ดีนะคะ คุณครูก็ชมว่านางอ่ะ ดีมากทุกอย่างดีมากแล้วก็ฉลาดนะคะ ซึ่งตอนแรกคุณครูบอกเนี่ยพ่อนางบอกว่าใช่เหรอนั่นใช่ลูกฉันเหรอแน่ใจเหรออะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งคุณครูบอกว่าใช่สิใช่ใช่ไมลี่อะไรเงี้ยเออเราก็ดีใจค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องรอเอกสารนะคะ จากหมอเนี่ย หมอเด็กเขาจะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็ต้องรอเอกสารนะคะน่าจะ
มา มา
มามะไปไหนคะ ไปไหน
มิกกี้
มานี่มา
ไม่
ฮะทำไมคะ ไปไหน
ก็มิกกี้ถอดออกมา
ไปไหนล่ะ
มาม่า
โอเค โอเคมามาไป ทุกคน
อยากเชิญที่ไหนล่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู
Was ist denn hier los?
โอ้ดีค่ะ ปิ้งย่างของ
Ich habe gesagt zu Papa und Michi,
เรานะคะ
Da können wir so rausbringen.
schön Kindermusik.
แล้วก็สลัด
Tirili, Tirilo, Tirila.
แล้วก็สเต็ก
Küss, guck mal, so heißt das Lied.
ค่ะแล้วก็ไส้กรอก
Gib mal deine Hände. Küss die Hand, schöne Frau.
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
Was sind ihre Augenbrauen? <laughs> Yum, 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 die sind lecker, ne?
ยำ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 
Yum, yum, yum.
ยำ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 
Gut, ne?
ไหนไม่ได้พูด สิ
Schön süß, ne? Oh.
ว้าหมดเลยว้าหมดเลย โอ้ไหนหัน หน้ามา
Warte, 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 warte mal.
เดี๋ยวมันเลอะชุดสวยนะแมรี่
So, besser? Alles aufgefuttert. Aber gut, ne? Das sind viel Vitamine, ne?
แมรี่ชอบกินผลไม้มากโดยเฉพาะสตรอเบอรี่ เพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยช่วงหน้าร้อนหรือว่าอากาศดีเขาก็จะมาปิ้งย่างกันนะคะทุกคน ก็เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ง่ายมาก อันนี้เป็นแผ่นรอง
Was kommt da jetzt?
ไม่ให้น้ำมันอยู่
Wahrscheinlich das Fett.
Hier.
Was mit der Aufgabe machen wir heute eine Grillparty.
Grillparty.
Eine Grillparty.
Ich weiß, was nicht alle brauchen.
Ja.
Wir brauchen alle.
Ja, Maus, ich komme. Moment.
Mach du mal, wollen fressen.
อ๋อ
Ja.
Moment, ich bin gleich da.
เออ Look good too นะวะ With the yeah, the sheet for the grill เนี่ย
Kann das in meinem hohen Alter nicht mehr ab.
อืมแล้วก็ปิด
Mhm.
โอ้ smell good หอมหอมหอมทุกคนหอม
Ja, Schatz, ich bin sofort da.
หอมค่ะหอม หอมแล้ว
Ja, Maus, ich oh, jetzt ja Ton komme.
โอ้
Sofort!
มาอีกมาอีก
Sofort!
วันนี้อากาศประมาณ 20 องศานะคะทุก
Schönen Steg, ne?
คน
Ja, aber sowas von gut gemacht.
ดูสิ20 องศาเนี่ยฝรั่งใส่กางเกงขาสั้นแล้วนะคะ ใส่เสื้อไม่มีแขนแล้วอ่ะ <laughs> คิดดู
Das wird ein bisschen länger dauern.
แต่สำหรับเราก็คือ 20 องศาก็ใส่เสื้อธรรมดานะ
Ich glaube, du willst
อากาศ กำลังดี
Ja, Maus, ich komme.
เนี่ยเหรอ
Ja,
อ่าใช่
So.
ไมลี่ก็ชอบกินอันเนี้ย Bratwurst โอ้โห Zum Wohl.
Zum Wohl.
Prost.
Einen schönen Vatertag.
Schönen Vatertag. <laughs> วันนี้วันพ่อนะคะสุขสันต์วันพ่อค่ะ
Alle da?
Happy Vatertag
Bisschen da,
Schneid das mal.
Ja.
มากินกันค่ะ ปิ้งย่างแบบเยอรมัน
Ja.
สลัด
Was denn?
โอ้
Pippi, wo ist dein Trinken?
Mein Trinken weiß ich.
So, hier ist Knoblauchbrot drin
Ich denke ja.
und hier ist
Ich weiß gar nicht, wo mein Trinken ist.
Kräuterbutter. Das ist Knoblauch.
Ja.
Ich hol's dir gleich.
Dann hol mir aus der Matte.
Was? Ja?
Eine Matte.
Ja?
Mhm.
กิน ขนมปัง
Du hast mich lieb.
Ich sitze doch über dir.
Na gut, dann tauschen wir die Teller. Okay? Ja, für Mozzarella.
Achso.
Hier dein
ไม่ได้ขนมปังอร่อยมากเลย
Messer.
Sweet Chili, das klingt gut.
กินเลยไม่ร้อน
Chili klingt gut.
Laura, die, Laura, da, Laura, wer ist jetzt nicht da?
Nee, so hier auch.
So, hier meine Süße. Dein Wasser. Mhm.
Sweet Chili haben, Schatz?
Ja, habe ich extra so. Ich weiß jetzt natürlich nicht, wie scharf wahrscheinlich. Aber ich habe auch dein Chili-Pulver, ne?
Möchtest du das haben, das Pulver?
Ja.
Das ist nicht schlecht. Kannst du das mal probieren?
Ja?
Steak
Kannst du mir das
Ja, mache ich gleich.
Kleine.
Warte. Ja, mache ich dir gleich. Mhm.
So.
Mhm.
Ich bin absolut also.
Wieso brauche ich ein Messer?
Brauchst du nicht, weil ich habe dir ja durchgeschnitten. Soll ich ein bisschen eine kleine Jetzt Schüssel. Jawohl, jetzt machen wir da Knoten rein.
โอ้ไมลี่ทำอะไรคะ ลูกโป่งใส่ น้ำลูกโป่งใส่น้ำ
Dann kannst du das auf meine Füße gleich. Jetzt, vordonnern, da, vordonnern, auf meine Füße donnern.
ว้า สงกรานต์
Ja, ist doch gar hier in Deutschland.
สงกรานต์
Yeah.
สงกรานต์
Hier, sie kann es noch besser.
โอ้
Pass auf.
โอ้
Pass auf.
ว้ายไมลี่เล่นสงกรานต์ไมลี่มาเล่นสงกรานต์กับป้าสัญญาแล้วทุกคนนางเอานางมาโชว์สงกรานต์เขาเล่นกันยังไงอ้า ไมลี่ ไมลี่ซอนยาเปียกมาแล้วไมลี่กินลูก
Nein, ist Wasser.
พอแล้ว
Das ist Spaß haben.
Sky
Ne, ist nicht kalt.
Sky
Michael hat doch, na, dir vielleicht, ja.
ไหน ไหน bitte
Bitte.
จัดการเลย โอ้โห คนเลยคนเลย
Stopp. Mach mal so.
ว้า
Oh, guck mal.
ว้า ว้า พอได้แล้ว สงกรานต์แล้วสงกรานต์ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย